ขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย เส้นทางชีวิตกว่าจะกลายเป็นเศรษฐีพันล้าน บอสพอล วรัตน์พล วรัตน์วรกุล ซี อี โอ สุดฮอตที่กำลังมาแรงเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ บอสล่ำกล้ามแน่น ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ The Icon Group ที่ทั้งเป็นผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ อาณาจักรธุรกิจออนไลน์ที่สร้างรายได้มหาศาล โดยมีหัวธุรกิจจากประสบการณ์ทำงานออนไลน์กว่า สิบ ปี เริ่มต้นลงมือทำจนกลายมาเป็นอาณาจักรพันล้านอย่างที่เห็น และยังเป็นที่รู้จักของคนดังบันเทิงหลายคน
เห็นน้องกันชอบไปเที่ยวกับครอบครัว ก็เลยจัดทริปท่องเที่ยว
แถมยังมีทัศนคติและวิสัยทัศน์สมกับเป็น ซี อี โอ เลยจริงๆ
อยากสำเร็จต้องแตกต่างจากคนอื่นอย่างเดียวเลยเหรอไม่จำเป็นมั้งบางอย่างก็เหมือนก็สำเร็จได้บางอย่างก็ต่างก็สำเร็จได้เพราะฉะนั้นผมว่าเหมือนหรือต่างดูในมุมไหนมากกว่า
มีไลฟ์สไตล์ชีวิตสุด luxury กินเที่ยวช็อปต่างประเทศ รวมทั้งยังเป็นคนที่ชอบทำบุญบริจาคเงินทาน เรียกได้ว่ากว่าจะมาเป็นพอลแบบทุกวันนี้ก็เคยผ่านชีวิตความยากลำบากมาก่อน ซึ่งนาทีนี้คงมีแต่คนอยากจะรู้จักมากขึ้นจริงๆ สำหรับ ซี อี โอ สุดฮอตเจ้าของวลีเด็ดขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย บอสพอลหรือพอลวรพล ซึ่งชีวิตในวัยเด็กของพอลก็จะมาสร้างธุรกิจรายได้มหาศาลแบบนี้ จากชายผู้ไร้ตัวตนสู่เจ้าของธุรกิจที่สร้างปรากฏการณ์จนเป็นเครื่องพิสูจน์ทั้งความสามารถและวิสัยทัศน์ ก็เคยออกมาเล่าในรายการว่าชีวิตของตัวเองต้องต่อสู้ฝ่าฟันทุกอุปสรรคชีวิตยาจกเก่าสู่การเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ เรียกได้ว่าเส้นทางชีวิตของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง แต่ก็ยังทำงานหาเลี้ยงชีพตั้งแต่ยังเรียน ไต่เต้าจากการเป็นพนักงานเสิร์ฟพาร์ทไทม์ เคยเป็นมนุษย์เงินเดือน เป็นพนักงานขาย และอีกหลายงานที่ต้องสู้ชีวิตเพื่อแลกรายได้หาเลี้ยงชีพ พอเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย โตมากับอาชีพกรรมกรของคุณแม่ รายได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ก่อสร้างมากี่ปีแล้วครับ
สิบปีแล้วค่ะ
สิบปีแล้วนะอาชีพหน้าที่ทำอะไรฮะความสามารถ
ค่ะ ก็ทั่วไปค่ะ จับกังเป็นทั่วไป
รายได้ดีไหมครับ
วันละร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองเอ่อต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกี่คนฮะ
ค่ะ เลี้ยงก็มีแม่แล้วก็ลูกชาย
สามีสามีช่วยด้วยหรือเปล่าฮะ
สามี ไม่ค่ะ เขาเลิกไปแล้ว มีมีครอบครัวใหม่
แถมคุณพ่อก็ยังทิ้งไปตอนสามขวบ กินตามมีตามเกิด ข้าวคลุกน้ำตาล เป็นอาหารที่คุณแม่ดูแลตั้งแต่เด็ก
แต่แม่ก็ไม่ชอบเป็นหนี้ก็เอาเท่าที่มีเลยก็ข้าวน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเหมือนข้าวต้มแต่ใส่น้ำตาล
เหมือนข้าวต้ม อ่า
ใช่มันจะได้เยอะๆ
เหรอ
มันจะได้เยอะ
มันจะได้ดูเยอะๆ
โดยที่พอลได้มีโอกาสเรียนที่โรงเรียนวัด แต่เพราะเงินไม่พอจึงทำให้ต้องไปขอทุนเรียน หลังจากนั้นก็ได้เข้าโรงเรียนชายล้วนจนสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัย และพอด้วยอายุแม่เริ่มมากขึ้น ส่งเรียนไม่ไหว จุดนั้นเลยทำให้ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพ รวมถึงต้องแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัว เคยเป็นทั้งเด็กเสิร์ฟตอนกลางคืน ควบคู่กันไปกับงานพิเศษอื่นๆ หาเงินส่งตัวเองเรียน กระทั่งได้เริ่มทำงานประจำ ได้เงินเดือน หกพัน บาท ซึ่งรายจ่ายกับรายรับไม่เพียงพอ เลยต้องหาอาชีพทำงานเพิ่มชีวิตเขาวนไปอยู่แบบนั้น ตื่นมาทำงานประจำ ทำโอทีแล้วก็ทำอาชีพเสริม ได้นอนเพียงแค่วันละ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น ทำมาจนถึงอายุ ยี่สิบห้า ปี แต่แทนที่จะประสบความสำเร็จกลายเป็นว่าสิ่งที่ขยันลงไป กลับได้รับผลตอบแทนนั่นก็คือการเป็นหนี้บัตรเครดิตหลายแสนบาท จนต้องอดทนสู้ชีวิตต่อเลยคิดว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนชีวิตถ้าอยากรวยก็ต้องกล้าที่จะคบกับคนรวย แต่พอด้วยความสามารถบวกกับความขยันทำให้มีรายได้ทวีคูณ สิบ เท่า จึงได้ตัดสินใจลาออกมาเริ่มทำธุรกิจค้าขาย ด้วยการเริ่มทำธุรกิจขายกระเบื้องออนไลน์จนกระทั่งมาสนใจทำธุรกิจออนไลน์หลากหลายอย่าง แต่จุดเปลี่ยนของชีวิตในการทำธุรกิจนั่นก็คือการเปิดตัว The Icon Group ซึ่งเป็นธุรกิจที่ทำให้เป็นที่รู้จักในทุกวันนี้ ซึ่งก็มีผลิตภัณฑ์แจ้งเกิดประเภทแรกนั่นก็คือบูมคอลลาเจน ก่อนที่จะแตกลายไปสู่สินค้าอื่นๆ อาทิเช่นเครื่องสำอาง อาหารเสริมความงาม จนมาเป็นนักธุรกิจที่ระบุว่าเปิดบริษัทมาเพียงแค่ สาม ปีกว่าๆเท่านั้น แต่มียอดขายทะลุ ห้าพัน ล้านไปแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากธุรกิจที่พัฒนามาไกลแล้ว รูปร่างหน้าตาของพอลก็จัดว่ามาไกลมากเลยทีเดียว แถมยังดูแลตัวเอง ปั้นกล้ามให้เห็นซิกแพคแน่นๆ ทำเอาใครที่ได้เห็นต่างตะลึงในความหล่อ เรียกได้ว่าหล่อระดับพระเอกเลยทีเดียว